เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะใครผ่านไปใครมาแถวที่แถวบางเขน ชื่อตึกอำนวยการโรงงานผลิตน้ำบางเขนหลายคนสงสัยทำไมเด็กเยอะจังเขาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนแล้วหรือเปล่าหรือว่ารับเด็กไปทำงานนะคะ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เรื่องของเรื่องไปดูภาพกันดีกว่าว่าเด็กเยอะขนาดไหนนะคะ คือเรื่องของเรื่องค่ะเขาเป็นโครงการสอนน้องเรื่องน้ำนั่นเองนี่ไงคะเป็นยังไงคะเด็กเยอะมาก
เด็กเยอะมาก
เป็นร้อยค่ะ นี่คือน้องๆจากโรงเรียนวัดอัมพวันศึกษานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดโรงเรียนที่จะเข้าร่วมแต่น้องๆเหล่านี้เป็นโรงเรียนแรกเลยนำร่องเลยนะคะ มาเรียนรู้เรื่องน้ำกันค่ะ โดยช่วงแรกของกิจกรรมนะคะ ทางรองผู้ว่าการประปานครหลวงคุณวิสิทธิ์วงศ์วิวัฒน์ก็เป็นประธานนะคะ ในการเปิดอบรมกิจกรรมของโครงการให้ความรู้น้องๆเรื่องน้ำข้างๆตัวน้องๆก็มีน้ำบริสุทธิ์อยู่ด้วย รวมถึงกระบวนการผลิตน้ำประปาให้กับน้องๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิทยากรค่ะก็พาไปฟังคำบรรยายนะคะ เป็นความรู้ดีๆจากพี่ๆการประปานครหลวง ก่อนที่น้องๆจะมีโอกาสเยี่ยมชมดูกระบวนการผลิตน้ำประปากันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ที่โรงงานผลิตน้ำบางเขนเนี่ยแหละค่ะ น้องๆจะได้เห็นนะคะว่าน้ำทุกหยดที่ได้ดื่มได้ใช้เนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับน้ำแล้วก็รู้ว่านานแค่ไหนกว่าจะเป็นน้ำประปาให้เราใช้ที่บ้านค่ะ
ได้มาดูกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับน้ำประปารู้สึกดีค่ะ
มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆประปานครหลวงที่พาพวกเรามาดูการผลิตน้ำค่ะ
เออ
โอ้โฮน่ารัก
อยากให้พาเราไป
ค่ะ
จริง ๆ
ผลิตหน้าแบบเมื่อกี้เด็กสามคนเหมือนเรา
<laughs> มีความสุขมากๆ
เดี๋ยว ๆ